ไม่ได้นับ ทันอยู่
สวัสดีครับ เรามาต่อกันที่ อี พี สอง เลยนะครับ ทริปลาวหลักพันนะ หลักพันจริงๆนะนะ เพราะว่าเห็นหลายๆคอมเมนต์จาก อี พี ที่แล้วนะครับ บอกว่าจะโดนเชือดบ้าง เอ่อ แพงบ้างนะครับ แต่ แต่ส่วนตัวแล้วที่ไปมานะครับ ถือว่าไม่แพงนะ ถือว่าโอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราใช้จ่ายอะไรกันไปบ้างในรอบนี้ เราเริ่มต้นการเดินทางด้วยการเหมารถกระป๋อนะครับ เป็นรถกระป๋อที่จอดอยู่แถวแถว อ่า ตลาดเช้านะ เดินมาจากที่พักนิดนึงนะครับ อ่า ค่าใช้จ่ายในการนั่งรถกระป๋อไปเที่ยวสถานที่ต่างๆเนี่ย เขาคิดคนละ สองร้อย บาท อันนี้คิดเป็นเงินไทยเลยนะครับ คนละ สองร้อย บาท แต่เขาลดให้ สี่ คนลดให้ หนึ่งร้อย ก็คือจะเหลือ เจ็ดร้อย บาท เจ็ดร้อย บาทเราเดินทางไปทั้งหมด ห้า ที่นะครับ เป็นวัด สี่ แล้วก็พิพิธภัณฑ์ หนึ่ง นะครับ ถือว่าคุ้มนะ เจ็ดร้อย เนี่ย ใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงนิดๆนะ
นี่ไงมา
อ่านพิพิธภัณฑ์พระธาตุ พระธาตุ
ทอง
ทอง
เปิดทุกวันตอนเช้าแปดโมงถึงสิบเจ็ดโมง
ต่างประเทศเท่าไหร่ สามหมื่นกีบค่าเข้าอ่ะ
ค่าผ่านประตูคนลาวห้าพันกีบ คนต่างประเทศสามหมื่นกีบ
อ้าว ทางเข้าก็สามหมื่นกีบ อ้าว พอสามหมื่นปุ๊บถอยหลังเลย
หกสิบ หกสิบบาท ขึ้นนะเนี่ย
สิบบาท
หมดแล้วไม่มีแต่ตังค์สอง
สามหมื่น
แสนสอง
และที่แรกที่เราไปก็คือพระธาตุหลวงเวียงจันทร์นะครับ ที่นี่ถือเป็นแลนด์มาร์คของเมืองเวียงจันทร์เลยนะครับ ตั้งอยู่กลางเมืองเวียงจันทร์เลยนะครับ ที่นี่ค่าเข้าคนละ สามหมื่น กีบนะ ถ้าตีเป็นเงินไทยก็คือ หกสิบ บาทนะ หลังจากออกจากวัดแล้วนะครับ เราก็เดินทางไปยังจุดแลนด์มาร์คที่สองนะครับ ที่เราปักหมุดไว้ก็คือประตูชัยนะครับ ที่นี่ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ อ่า เข้าชมฟรี อันนี้ประตูใส่
เช็ดเรียกแปลว่าอะไร
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนี่ยทำงานไง
แล้วมันต่างยังไง
เอ้ามันก็อันเดียวกันแหละแต่คนละภาษา
ห้าม ทุกชนิด
ห้ามอะไรเนี่ย ห้ามยังครับเนี่ย อ่านมาอย่างครับ
ห้าม
ห้ามห้ามห้ามขายเครื่อง
ขายเครื่อง
เรื่องอะไร
ค่ายเครื่อง
ห้ามห้ามขายเครื่องทุกชนิด
ค่ายเครื่องคืออย่างครับ อ๋อ ขายของ
เดี๋ยวพี่จะมาขาย
ไม่ได้ขายเราเอามาแจกแลกเงิน ห้ามขายของแบบนี้แหละ
แต่ป้ายเมื่อกี้บอกห้ามขายของ เฮ้ยลุงก็ขายน้ำอยู่
ห้ามเหยียบหญ้า ไหนไม่ได้ขายเอามาให้
อืม เนาะเขาบ่ได้ขายเขามาให้
ประตูชัยหรือประตูไซเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญของเวียงจันทร์สร้างขึ้นในปี สองพันห้าร้อย ถึง สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ก็คือใช้เวลาสร้าง สองพันสิบเอ็ด ปี สร้างมาแล้วอ่าประมาณ ห้าสิบ ปีก็ได้อะประมาณ เขาเรียกว่าเป็นอนุสรณ์สถานสดุดีวีรชนผู้ร่วมรบ เพื่อประกาศเอกราชจากประเทศฝรั่งเศส ก็คือเป็นคำที่สะสมมาจากคำว่าประตูหมายถึงประตูแล้วก็ไซก็คือคำว่า ชัยชนะนั่นเอง
สรุปคือ ที่นี่สร้างขึ้นเพื่อ
น้ำพุ
ประกาศชัยชนะ
หนูจะทำ
อ่า
หนูจะทำ
อันนี้หมื่นห้ากระป๋องหนึ่ง
อ๋อจัดแล้วเหรอ
ชิมก่อน ชื่นใจ
พูดชื่นใจแล้วหนึ่งไปกินดู
อ๋อเขาก็จะเก็บหนีฝนใช่ไหม
หมดแล้ว
ฝนจะตกแล้วแต่ฟ้าไม่ครึ้มเลยนะ หรือว่าที่นี่ฝนตกแบบฟ้าไม่ครึ้ม มีของขาย อุ้ยเพิ่งเห็นขโมย สวย ที่นี่คือพิพิธภัณฑ์ศรีสะเกษ วัดสัตตสหัสสารามศรีสะเกษอ่านบอก โกโก้
เพราะว่าไม่เก่าจริง
ยินดีต้อนรับสู่พิพิธภัณฑ์ศรีสะเกษอองจำเวียงจันทร์ <laughs> เออเวียงจำ องจำบอก
วัฒนธรรมแต่ไหนบ้าง
สี่ค่ะ อุ้ย
สามหมื่นอีกแล้ว
<laughs>
แต่แกล้งเด็ก
เราเดินออกมาจากวัดศรีสะเกษนะครับ ตรงข้ามวัดศรีสะเกษนะครับ จะเป็นหอพระแก้วนะครับ หอพระแก้วก็คือเมื่อก่อนเนี่ยตรงเนี้ยจะเป็นที่ประดิษฐานของพระแก้วมรกตนะครับ ที่อยู่ที่วัดพระแก้วที่กรุงเทพมหานครนะครับ ที่เมืองไทย ก่อนนั้นน่ะเขาเคยประดิษฐานอยู่ที่นี่นะครับ ที่นี่มีค่าเข้านะครับ คนละ สามหมื่น กีบนะครับ ก็ หกสิบ บาท ส่วนด้านในนะครับ ก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ เก็บพวกวัตถุโบราณนะ พวก พระพุทธรูปเก่าๆนะครับ ข้างในเยอะเลยนะครับ แต่ข้างในนะครับ สามวัดที่เราไปนะครับ จะไม่อนุญาตให้ ถ่ายวิดีโอหรือบันทึกภาพข้างในได้นะครับ แต่ข้างในเนี่ยว่ามีวัตถุโบราณอยู่เยอะมากเลยครับ
ลาวก็ดังก็เพิ่นแต่วัดศรีเมืองอะไร
อ่า นี่วัดศรีเมือง
เฮ็ดเฮ็ดวัดเฮ็ดบุญวัดศรีเมืองแล้วเขาไปเฮ็ดทาหลวงดิ ทาหลวงยังเฮ็ดน้ำหลัง
อันอันนี้อันนี้ภาษาลาวเพิ่นหยังก็ครับ
ใส่
โบสถ์บ่ครับ
โบสิม
คนไทยเอิ้น
สิม
สิม
โบสถ์
อ๋อโบสถ์สิม
โบสถ์ใหญ่แล้วคนลาวเอิ้นสิม
อันนี้อันนี้
อันนี้เครื่องถวายเครื่องบูชา
สังฆทาน เครื่องถวาย
อันนี้ถวายกับพระ
เออ
แม่น
ท่านท่านเข้าโบสถ์
เขาบวชเขาก็เอาเครื่องอันนี้เอาเอา
เออ
เอาอันนี้อันนี้ก็ได้ครับ
เห็น
อันนี้อะไรเป็นชุดหนึ่งสี่ยี่สิบบาทบอก
ยี่สิบบาทนี่จะกีบครับ
เออ
ห้าพันเนาะแม่นบ่
แต่ยี่สิบบาทจะไปห้าพัน
เท่าไหร่
สิบพันกี่หมื่น
หมื่นกีบ
หมื่น
หมื่นกีบ
อันนี้มันโมเมนอันนั้นนะใบใหญ่
<laughs> เราให้เขาเนาะ เอาไปใหญ่ให้เขา
ใจศรัทธาอนุโมทนา
โมทนา เลย เออ
อันนี้หมื่นบ่ครับเนี่ย
จ้าแม่ละหมื่นกีบ
เออเนี่ยอะไรมือกีบ
อันนี้ยอดบ่ครับ
เออยอดลง
สาธุเด้อ อ่า
เอาต้องเป็นเนี่ย กับเทียนอันนึง
สองเลยบ่ครับ
แมน
เทียน
เอออ่ะ
ครับ
อ่าขอพรข้างในก็จ้ะ
ครับเขาเขาขอขอ
จะเป็นหัวหน้าทีมงานเจ้าคุณให้
เข้าเข้าไปข้าง
ขอครับ
ลูกน้องจะเหมาเครื่อง
ในอ่ะเข้าไปข้างใน
ขอขออีหยังครับเดี๋ยวนี้ดองนะ
ขออย่างก็ได้ขอ
แล้วแต่
ขอหยังก็ได้
พร
หน้าที่การงาน
ขอสุขภาพมา
อ๋อครับ
ค้าขาย
ก่อนเนาะ
สุขภาพอยู่ดีมีแรงนั่นแหละ
สุขภาพ ครับ
แล้วจุดที่ห้าที่เราเดินทางมาครับ เป็นจุดสุดท้ายก็คือวัดศรีเมืองนะครับ วัดนี้จะ เด่นจะดังเรื่องอ่าสายมูจะดังเกี่ยวกับสายมูนะครับ เกี่ยวกับการขอพรนะ เพราะว่าข้างในจะมี แม่ย่าศรีเมืองนะครับอ่าอยู่ด้านในนะครับ สำหรับอ่าคนที่มาที่นี่เขาก็จะมาขอพรกันซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ที่นี่ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ เวลาเข้ามาจะมีแค่ค่าอ่าบูชาดอกไม้ สังฆทาน แล้วแต่เราจะทำบุญนะครับ เมื่อกี้ จ่ายไป หนึ่งหมื่น กีบก็ ยี่สิบบาท ได้ดอกดาวเรืองมา สองคู่ ไว้ไปขอพรด้านใน
อ๋อนี่เป็นแม่ศรีเมือง จบจากทำบุญเสร็จแล้วแล้วก็ มาแวะ คาเฟ่ โจมา เป็นสบายดี
ก็โมโห
จะวิจารณ์ไม่เป็นหรอคะแพร
งั้นฟองติดปาก อุ้ยอุ้ยพี่พี่สวย
จะจับไว้หน่อย
ที่เหมือนลิงเลย
ตายเร็ว
โปรโมชั่นไม่มีนะ แปดสิบบาทไม่ได้นะ
ฟองนุ่มมากเลย
อืม
อ่ะใช่ป่ะ
ได้ข่าวว่าสั่งชาไอ้นี่นะที่สุดเลย
อร่อยอะฟองนุ่มอ่ะคืนก็ได้เอาอีกทีหนึ่ง อืม
อร่อยไหม
ทั้งหมดกี่แสน
อร่อยนุ่มมากเลยอ่ะ
เกือบสองแสน
แสนห้า หรือแสนแปด
ทำไมมีส่วนลดสี่สิบสองสี่หมื่นสองอ๋อถอดทอน
อะไรอ่ะ ท้อน
หนึ่ง
ถ้าตีถ้าถ้าเป็นเงินไทยประมาณกี่บาท
แสนห้าปะ โทโทกีบแสนห้า
แสนห้าแสนหก
พันสามร้อยบาท สามร้อย
หลังจากที่เราเอ่อพักดื่มเครื่องดื่มเย็นๆเสร็จแล้วนะครับ เราก็กลับที่พัก แล้วก็พอเริ่มเย็นเราก็ออกมาเดินเล่นกันที่
นี่เป็น
ตลาดแลงนะครับตลาดแลงนี้จะเป็นตลาดที่ติดกับแม่น้ำโขงเลยนะจะมี อาหาร ของกิน
นี่ไงแม่น้ำโขง
เสื้อผ้า นะครับแล้วก็มี มีผู้คนที่มาออกกำลังกายมาวิ่งมาเต้นแอโรบิกนะครับมาทำกิจกรรมเต็มไปหมดเลยนะครับ
โซนในตลาดส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็น เสื้อผ้าแฟชั่นซะส่วนใหญ่นะครับ ดูจาก แบรนด์แล้วจะเป็นของแบรนด์จีนนะราคาไม่แพงนะราคาพอๆกันที่ไทยแหละร้อยสองร้อยสามร้อย ราคาประมาณนี้นะครับทั้งเสื้อผ้าและรองเท้า เจอแล้วครับของกิน ไอ้ยะ ของกินเยอะมาก มีอะไรที่มันน่าโดนไหม น้ำบักเกียง น้ำส้มนั่นเอง โอ้โห มีโต๊ะว่างไหม บาร์บีคิวไม้สิบบาท ย่างห้าสิบบาท สองหมื่นห้านี่คือห้าสิบบาท ข้าวจี้ โอ้มุ้งมิ้งมาก
ไอ้เป้ยแกเหมือนที่แกนี่เลย
อะไรอะ เดี๋ยว เปิดโคก ปัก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 อันนี้เรียกเมนูอะไรครับ
เขาว่า
เวลาสั่งอะ
เขาบอกว่า เขาบอกว่ายำจีนแต่ไม่รู้ว่า
ยำจีน
มันบอกว่าออกเหมือนหม่าล่า แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะไม่เคยลอง มาลองเลย
เป็นไง เหมือนอะไรเอาเหมือนอะไรเปรียบเทียบเทียบอาหารไทยอ่ะ
มันมันมันมีผงหม่าล่า ลาบลาบ
เหมือนลาบใช่ไหม
อ๋อแต่มีหม่าล่า
อ่า
ตีนไก่อะเขาให้เลือกเองนะฮะ
ให้เลือกเอง
อืม ตีนไก่ หน่อไม้ดอง ปลาหมึกหมึกกรอบเส้นบุบ ขีด
เท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ย เท่าไหร่
ขีดละหมื่น ขีดละหมื่นเก้า
ขีดละยี่สิบขีดละสี่สิบ อ่า โอเคครับ สวย
มาชิมหน่อยนะฮะ
วิจารณ์ด้วยครับ วิจารณ์ด้วย
ดีอะ น้ำแต่ว่าน้ำจิ้มมัน
มันมันเหมือนเหมือนเหมือนมีถั่วนะ
ดูมี โอ้
เหมือนเหมือนมันมันอ่ะน้ำจิ้มอ่ะเหมือนใส่ถั่วเข้าไปด้วย มีโหระพา
อืม
มีผักชี
มันเหมือนเอาไป สับสับ ดี
อร่อย ร้อยเดียวอ่ะ
ดีดี
ร้อยเดียว
ดีดี
กิน
ได้อยู่
ทะเล อืม นี่ตำทะเล มันจะมีกินกินอันนี้เยอะ นี่กินอันนี้เขาเรียกอะไรวะอันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ
สาระแน
ไม่โหระพา
โหระพา
สาระเนี่ยเรียกโหระพาครับ อร่อยอร่อยอร่อยทาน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 
อุ้ยอะไรเนี่ย
กินก่อน
อันนี้เจเมย์ซื้อมาเหรอ
ใช่กินได้
ใช่
โอ้ยน่า
เขาบอกว่ายำจีนแต่ว่าเราเราไม่เคยรู้ว่าเป็นยังไงหรอกนะแต่ว่าลองลองชิมก็ได้อยู่มันบอกว่าเขาจะใส่หมาล่าลงไปด้วย
โอ้
อุ้ยขอโทษ อ่ะอ่ะได้แล้วค่ะ
เอา
ปลาหมึกจ่ายจ่ายเลยไหม
ยังยัง อันนี้จ่ายแล้ว
ไม่มีเราลืมซื้อน้ำกินไหมเราว่า
นี่ดูดิ
นี่ไงสั่งเลย
อ๋อ
ตอนนี้ ก็เป็นอย่าง
อันนี้ไม่ไม่ต้องมานี่นะ
หมูกับเนื้อ
มีหมูกับเนื้อนะ
อันนี้เขาเขาเรียกว่า
ไม่ไม่ต้องคิดตังค์นะอันเนี้ย
ทำไม
อันนี้ซื้อมาต่างหาก
ซื้อให้ซื้อกินเฉยๆอยากรู้
เอาก็กินด้วยกัน
ก็กินด้วยกัน
อันนี้ หมูสวอน หมูพวงหมูพวง
หมูพวง มี มีปลา
มีเนื้อด้วยนะดูดีๆ
อันนี้อะไรเนี่ย
มีปลาหมึกอยู่ในนี้ด้วยนะหมึกกรอบแต่แกต้องหาเอง
อันนี้อีหยังอันนี้อีหยัง
อันนี้หมกหน่อไม้ เอ้ยบะเมนหมกไข่ปลา
หมก ไข่ปลา
บอแมนเอาเปิด
ตอนแรก
เปิดให้เบิ้งเนี่ย
ตอนแรก
แอปเขาบอกเอาหมกไข่ปลา
ตอนแรกซื้อหมกหน่อไม้มันหมด
เขาบอกพี่ว่าหมกไข่ปลา
เอฟไข่ปลา
ไข่ปลาคาเวียร์
เท่าไหร่เนี่ย
ไม่รู้ ไม่ได้ถาม
เอา
ทั้งหมดอะทั้งมวลอะทั้งหมดเนี่ย
รวยจ่ายอย่างเดียว
หกหมื่นแปด
หกหมื่นแปด
หกหมื่นแปดก็หกร้อยแปด
อ๋อ โอเค
สิบหารห้า
มันคือหมกไข่ปลานั่นแหละ
ร้อยกว่าบาท
เออ
กิน
เอานี้ใส่กระเป๋าให้หน่อย
กินครับ กิน
อ่ะจะพอ
ดูตะเกียบดิ
เอาไหม
ไม่เอาแล้วมือหนูกลัวไปแล้ว
ผมล้างไปแล้วครับ
ตะเกียบมันไม่ใช่ตะเกียบตะเกียบ
ถ้าถึงเลขสองตัวพันหนึ่งได้หกสิบพัน
ครับ
พันสามตัวได้ห้าแสน
อ่าสามตัว
สี่ตัวห้าล้าน
ห้าล้านอ๋อ
ร้อย
แล้วเราเราเราถ้าถือถ้าถือก็ต้องไปขึ้นอยู่อยู่ใส่นะ
น้องบอน
น้องบอนอ๋อ
น้อย
เอาเอาเนี่ยครับ เอาหาพัน
ส่วนใหญ่ห้าเจ็ดเนาะ
ครับ
ห้าพันครับ ได้สองล้านห้าเนี่ย
สองล้านห้าปาดสองล้านห้าประมาณห้าพันประมาณ สองล้านห้าประมาณสี่พัน
ประมาณสี่พันค่ะ
สี่พัน สี่พันบาท ครับ ขอบใจเด้อ
ขอบคุณค่ะ
อ๋อ นี่
ว่าสองพันห้า
รวยแล้ว เลขออกออกตอนไหนนี่เลขออกตอนไหน
ได้ออกอ่าแปดโมงห้าสิบครับ
มื่น
มื้อนี้แหละ
เอามือนี่บ่
ร้อย
แปดโมงก็คือสองทุ่ม
สองทุ่ม
อ๋อ แล้วผมจะผมผมจะเบิ่งได้ยังไงอะ
สองทุ่มครึ่งน่ะ เบิ่งทางอ่าเฟซบุ๊ก
เน็ต อาเฟซบุ๊กหวยลาว
เขียนว่าหวยลาวใช่ใช่ใช่
โอเคหวยลาว สามโตขอบคุณครับ
แล้วหนองบัวมันอยู่ตรงไหน
อ่าขอบคุณค่ะ
ไม่รู้ เอาให้ถูกก่อนเถอะ <laughs> ให้ถูกก่อน
เธอก็ไปเอาเงินนะ แล้วหนองบัวมันอยู่ตรงไหนอ่ะ
ให้ถูกก่อน เอาไว้ หวยไทยหวยไม่ที่ไม่ถูกเลยอะ ลองลองดูเฉย
หลังจากที่เราทานข้าวกันเสร็จแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะกลับที่พัก เราก็ได้แวะซื้อของ จะสังเกตเห็นว่า ข้างในนะครับ พวกสินค้าอุปโภคบริโภคส่วนใหญ่จะนำเข้าจากไทยนะครับ จะน่าจะผลิตในไทยนะ เพราะว่า เอ่อ ตัวหนังสือพวกที่อยู่ตามบรรจุภัณฑ์นะครับ จะเป็นภาษาไทย นะครับ
แทบจะเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ที่สังเกตเห็นก็คือขนมนะ ขนมจะแพงนะ ขนมจะแพง แพงมาก แพงกว่าเบียร์อีกนะ ขนมเนี่ยข้างนอกเนี่ยห่อหนึ่งประมาณ สี่สิบ บาทนะ เบียร์นี่ไม่ถึง ยี่สิบ บาทเลยครับ เบียร์ขวดหนึ่งเนี่ย ถ้าเบียร์ลาวอ่ะ ถ้าขายในไทยนะครับ ขวดหนึ่งก็ตกประมาณ เจ็ดสิบ อ่า ประมาณ เจ็ดสิบ ที่นี่ไม่ถึง ยี่สิบ บาทนะครับ คือราคาถูกมาก ใครที่เป็นคอเบียร์นะครับ โอ้โห รับรองว่าถูกใจมากเลยแน่นอนครับ เดี๋ยวเรามาสรุปค่าใช้จ่ายสำหรับ อ่า วันนี้กันนะครับ เราเหมารถ อ่า เจ็ดร้อย บาท เฉลี่ยแล้ว สี่ คนก็ตกคนละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทครับ ค่าเข้าสถานที่ต่างๆนะ สามที่ หกสิบ บาท สามที่เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะครับ แล้วก็มีค่ากาแฟ อ่า คาเฟ่ที่เราไปแวะนะครับ อ่า เฉลี่ยตกคนละ แปดสิบ บาท แล้วก็ค่าอาหารเย็นเมื่อกี้คนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะ ตีเป็นตัวเลขกลมๆก็ประมาณ หกร้อย บาท ทั้งหมดนี้ยังไม่รวมค่าเครื่องดื่มนะครับ ค่าเครื่องที่เราหมายถึงก็คือเป็นค่าเครื่องดื่มน้ำเก๊กฮวยนะ น้ำเก๊กฮวยของ ของเรานี่แหละนะครับ ตีไปกลมๆ คนถ้า ถ้ากินเยอะๆหน่อยก็จะ สามร้อย ก็น่าจะพอนะ ส่วนผมกินแค่ร้อยเดียวก็พอแล้วครับ ก็ตกเฉลี่ยแล้วก็ไม่เกินคนละ หกร้อย นะสำหรับวันนี้ สำหรับ อี พี นี้นะครับ ขอตัดไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้ อี พี หน้าเรามาเจอกัน เราจะเดินทางไปที่วังเวียงแล้วนะครับ จริงๆเราตั้งใจไว้ว่าจะตัดต่อให้ได้ อี พี เดียวนะครับ แต่ว่าเราเพิ่งหัดตัดต่อใหม่ๆ แล้วยังตัดต่อไม่ค่อยเก่งนะครับ ยังไงฝากกดติดตามของพวกเราไว้ด้วยนะครับ อ่า ขอ confirm อีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าที่ลาวไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับ และ และตอนที่เราไปนะครับ ของถูกจริงๆนะ ถูกจริงๆ ไว้เจอกัน อี พี หน้านะครับ สบายดี สวัสดีครับ